มากีเดอลาฟายตชนชั้นสูงชาวฝรั่งเศสที่เชื่อมั่นในอุดมการณ์แห่งเสรีภาพของการปฏิวัติอเมริกาในวัย สิบเก้า ปีเขาเดินทางมาช่วยอเมริการบโดยสมัครใจก่อนฝรั่งเศสจะเข้าร่วมสงครามเสียอีกเขาเป็นนายพลอาสาในกองทัพของจอร์จวอชิงตันความกระตือรือร้นและความจงรักภักดีต่ออุดมการณ์ของอเมริกาทำให้วอชิงตันรักเขาเหมือนลูกชายบุญธรรมในสงครามลาฟายตมีบทบาทในหลายยุทธการสำคัญเช่นยุทธการที่ยอร์กทาวน์ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด เขานำกองทัพอเมริกาลุกคืบทางใต้เพื่อปิดล้อมกองทัพอังกฤษของลอร์ดคอนวอลลิสจนกระทั่งกองทัพหลักของวอชิงตันและกองทัพฝรั่งเศสเดินทางมาสมทบทำให้กองทัพอังกฤษจนมุมและยอมแพ้ในที่สุดที่น่าสนใจคือลาฟายตยังใช้บารมีส่วนตัวโน้มน้าวรัฐบาลฝรั่งเศสและกษัตริย์หลุยส์ที่ สิบหก เพื่อให้ช่วยเหลือและสนับสนุนอเมริกาอย่างเป็นทางการนั่นทำให้แม้ลาฟายตจะเป็นคนต่างชาติแต่เขากลายเป็นวีรบุรุษที่ได้ใจชาวอเมริกันไปเต็มๆหลังสงครามลาฟายตกลับฝรั่งเศสพร้อมเกียรติยศเขายังมีบทบาทในการปฏิวัติฝรั่งเศสโดยช่วยร่างปฏิญญาว่าด้วยสิทธิของมนุษย์และพลเมืองซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากคำประกาศอิสรภาพของอเมริกาที่ให้ความสำคัญกับสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคโดยได้รับความช่วยเหลือจากโทมัสเจฟเฟอร์สันซึ่งเวลานั้นดำรงตำแหน่งทูตอเมริกาประจำฝรั่งเศสด้วย